เอานะคะยังอยู่ในเรื่องของแรงงานค่ะท่านผู้ชมคะทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีค่ะมีการจัดฝึกอบรมโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพลาวกัมพูชาเมียนมานะคะซึ่งโครงการนี้ค่ะก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งนะคะในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกำลังแรงงานค่ะ โดยที่ศูนย์รับสร้างบ้านภาคตะวันออกบ้านห้วยสะท้อนตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีคุณนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรมาตรฐานงานก่อสร้างและการอ่านแบบเบื้องต้นและเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรงานก่อสร้างเบื้องต้นโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพลาวกัมพูชาเมียนมา โดยเป็นโครงการที่ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นนะคะซึ่งเป็นการเน้นในการพัฒนาให้แรงงานกัมพูชาได้มีทักษะมีฝีมือและศักยภาพตรงตามความต้องการของสถานประกอบกิจการลดการสูญเสียในกระบวนการผลิตเพิ่มมูลค่าผลผลิตของสถานประกอบกิจการอีกทั้งยังเสริมสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีและสร้างความเข้มแข็งในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกำลังแรงงานกัมพูชาซึ่งก็จะมีส่วนช่วยลดปัญหาข้ามชาติต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดและก็การค้ามนุษย์ ซึ่งการอบรมนั้นได้รับการจัดสรรงบประมาณค่ะจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศในการดำเนินโครงการนะคะ โดยในการดำเนินการฝึกอบรมค่ะจะมีอยู่ 4 หลักสูตรนะคะก็จะได้แก่ มาตรฐานงานก่อสร้างและการอ่านแบบเบื้องต้นหลักสูตรช่างคอนกรีตหลักสูตรการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าเบื้องต้นและหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ 4 นะคะอบรมกันเนี่ยในวันที่ 29 ถึง 31 สิงหาคมค่ะที่ศูนย์รับสร้างบ้านภาคตะวันออกอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ